น้าเบียร์88สวัสดีครับผมวันนี้มีลูกค้าสั่งรอก SHOMANO SLX DC นะครับตัวนี้เป็นตัว 70 นะฮะเป็นตัวปีใหม่ IDC 5 นะครับก็จะเป็นรุ่นที่มันเป็น spool MGL นะครับก็จะเล่นพวกงานเหยื่อเบาได้เห็นไหมสังเกตที่ spool นะครับมันจะเป็น MGL นี่นะครับ MGL แบบนี้นะเสียง DC นะวีดแน่นอนครับตัวนี้เป็นตัว body เล็กนะฮะไซส์70นะครับ body มันจะเล็กมากแล้วก็ที่สำคัญนะลูกค้า สั่งแขนมาด้วยนะครับแขน GOMEXUS แล้วก็ Star Drag ของ GOMEXUS นะสำหรับใส่ Shimano เดี๋ยวมาดูความหล่อกันว่ามันจะหล่อขนาดไหนเดี๋ยวน้าเบียร์เปลี่ยนแขนให้ดูครับวิธีเปลี่ยนยังไงมาดูกันวิธีเปลี่ยนแขนนะครับก็เริ่มจากการถอดเลยนะครับถอดตัวนี้เลย เลือก พยายามเลือกไขควงที่มันพอดีนะครับถ้าเลือกที่มันไม่พอดีหัวน็อตมันจะเสียนะครับเพราะฉะนั้นเลือกให้มันพอดี นะครับ แล้วก็ค่อยๆ เบอร์10นะครับ แขนเดิมนะครับ ตาเดิมนี่ระวังมันมีสปริงเห็นไหมมันจะดันได้นะ สปริงมันจะดันนะครับ สีแดง สวยๆนะบอกเลย มีแผ่นชิมมาให้นะครับเป็นแขนนะครับนี่นะตัวนี้นะ แกะออกมานะครับนี่ก่อนมันจะอยู่ตรงนี้ นะครับ ถอดออกแบบนี้นี่ตัวแขน GOMEXUS นะบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับ เนี่ย โอ้ นี่มันจะยาวกว่าแขนเดิมนะเห็นไหมครับมันจะยาวกว่าแขนเดิม เล็กน้อยนะครับนี่คือตัวแขนเดิมนะเดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะครับเห็นนะ ยาวกว่าเล็กน้อยครับจับถนัดมือมากขึ้นบอกเลยว่าจะช่วยให้เราจับกระชับมือมากขึ้นนะครับตัวนี้เป็นหมุนขวาให้ใช้ R L แล้วก็เก็บไว้ วิธีก็คือนี่เลยครับกดลงไปตรงๆแบบนี้ นะฮะแล้วก็ทำให้มันเข้าล็อกแบบนี้ 19.6 19.6 โอ้โห งานเข้าเลยนะครับ20พอดี 0.4 0.4 มิล จบเลยใส่ไม่ได้ ว้าอ่ะกลับมาต่อกันอีกรอบหนึ่งนะครับพอดีคุยกับลูกค้าแล้ว นะฮะก็คือว่ามันใส่ไม่ได้นะครับก็ลืมไปว่าตัวนี้มันเป็นเบอร์70นะครับ70ซึ่ง70เนี่ยมันจะเป็นรอกตระกูลไซส์เล็กลงมานะครับมันไม่สามารถใช้ไอตัวธรรมดาทั่วไปได้นะไอพวกนี้มันสำหรับใส่เบอร์100 150 200อะไรพวกนี้นะครับนะก็เดี๋ยวใส่ตัวนี้ตัวเดิมครับ Star Drag ของเดิมก็เปลี่ยนเฉพาะแขนอย่างเดียวใส่กดลงไปให้แน่นแบบนี้นะครับแล้วก็แขนสวมข้างบนแบบนี้ จากนั้นก็ฝาปิดเลย จริงๆแล้วเขาจะมีประแจของเขามาให้นะครับ แต่เราไม่ใช้นะ เพราะว่ารู้สึกว่าประแจเขามันหลวมไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ประแจของเราเองตัวนี้นะครับ ดู knob นะ ลื่นมากๆนะครับ ตัวนี้มันติด ขยะไอติดซองนะครับ เรียบร้อยครับ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนฝาปรับหน่วงตรงนี้เป็นสีแดงก็สวยเลยนะ บอกเลยว่าสวยเลยนะครับ แบบนี้ก็สวยอยู่แล้วนะครับ ใช้งานสะดวกแล้วนะครับนะ อ่ะ ก็เปลี่ยนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ รอจัดส่งเลยนะครับ บอกเลยว่าสวยมากๆนะครับ ตัวนี้ นี่เป็นไงจับกระชับมือมากขึ้นความสวยนะครับ โหทำให้หมานขึ้นอีก 10% เลยนะ ก็ เรียบร้อยครับ ส่วนตัวนี้ที่ใส่ไม่ได้ ก็เดี๋ยวทางร้านก็ไม่ได้คิดเงินกันไป ใส่ไม่ได้ก็เอาคืนนะครับ ก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่ามันใส่ไม่พอดีนะครับ ส่วนแขนเดิมเราก็จะใส่ไปให้ในกล่องแบบนี้เลยนะครับ ประแจของเดิมก็อยู่ด้านในกล่องนี้นะ ประกันอยู่ในกล่องเรียบร้อยครับ ขอบคุณที่อุดหนุนครับผม จัดไปครับ ใครอยากได้หล่อๆแบบนี้บอกมาได้ ทักมาได้ครับ เดี๋ยวจัดให้